เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้ว และในวันนี้ครับเรามาเกม Cookierun Ovenbreak กับ challenge ของคุกกี้นักบิน ไกด์ผ่าน diamond และสายรุ้งกัน จะมี trick อะไรบ้าง เดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยครับผม โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของโหมดปกติกันก่อนนะครับสำหรับไกด์ผ่าน diamond ในส่วนของโหมดปกตินะครับ จะใช้คุกกี้กับเพชรเวลตันเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ candy จะเป็นเวลสองนะครับ สมบัติที่ผมเลือกมาใช้นะครับ จะเป็นสมบัติกุหลาบน้ำตาล ดาบตะวัน แล้วก็ตัวน้ำผลไม้สดนั่นเองนะครับ ในส่วนของโหมดปกติผมต้องบอกเลยว่าคุกกี้เพชรนะครับ แล้วก็ candy สามารถผ่านได้ตามสเปคที่ผมบอกแต่ว่าคุณจะต้องเก็บเยลลี่ให้ได้แม่นๆนะครับผมหลักๆจะอยู่ที่แค่ตรงนี้เลย ถ้าเกิดคุณเก็บเยลลี่แม่นได้คุณสามารถผ่าน diamond ได้แบบเส้นใยแดงผ่านแปดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับผมพยายามอย่าพลาดหมีรุ้งนะครับ พยายามอย่าพลาดเยลลี่ต่างๆ เก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณก็จะสามารถผ่านตัว diamond ได้ด้วยสเปคนี้นะฮะ โอเคนะครับ อย่างที่เห็นว่าคุกกี้สามารถใช้ skill ทันได้แบบสบายๆเลยนะครับ ทีนี้ครับ พอคุกกี้ใช้ skill ใกล้จะจบนะครับผมให้บินไปสูงๆ และทำการกระโดดสอง step ยื้อให้ได้มากที่สุดเพื่อเก็บเยลลี่ให้ได้มากที่สุด แล้วคุณก็จะสามารถผ่าน diamond ได้แบบนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับในส่วนของโหมดยากกันดีกว่านะฮะ โอเคนะครับ เรามาต่อกันในส่วนของโหมดยากกันบ้างนะครับ ในส่วนของไกด์ผ่านสายรุ้งโหมดยากผมต้องบอกเลยนะครับว่าคุกกี้เพชรแคนดี้ต้องเวลตันหมดเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสมบัติที่ผมเลือกมาใช้นะครับ จะเป็นกุหลาบน้ำตาล จะเป็นโรลเค้กหมีรุ้ง แล้วก็น้ำผลไม้สดนะครับ ในส่วนของโหมดยากเนี่ยความยากหลักๆ มันอยู่ที่เรื่องของการเก็บเยลลี่หมีรุ้งล้วนๆเลยนะครับผม โดยเฉพาะยิ่งนะครับผมตอนท้ายสุดที่มีสลิงแล้วมีเยลลี่หมีรุ้งให้คุณเก็บเนี่ยมันจะให้ feeling เหมือนคุณกลับไปเล่น ที แอล หรือว่าโหมดช่างไอช่างเทคนิคนะครับที่คุณจะต้องเล่นกับสลิงเนี่ยไอ้นั่นแหละยากนรกแตกเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคุมสติดีๆนะครับผมพยายามปล่อยตัวแล้วรีบกระโดดเก็บเยลลี่หมีรุ้งให้ได้นะครับผมแค่นั้นเนี่ยคุณก็จะสามารถผ่านตัวสายรุ้งได้แล้วนะขอแค่คุณไม่ร่วงก็พอไม่ตกก็พอนะครับผมหลักๆของโหมดยากก็จะมีประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับ ตรงนี้หลังลงสลิงให้รีบกระโดดเก็บเยลลี่เครื่องยนต์เพื่อให้คุกกี้นักบินใช้ skill ให้ทันนะครับ แล้วพอ skill ของคุกกี้นักบินใกล้จะจบนะครับผมให้คุณบินยื้อสูงๆ แล้วทำการกระโดดสอง step เพื่อเก็บเยลลี่จากตัวสัตว์เลี้ยงให้หมดนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถผ่านตัวสายรุ้งได้แบบนี้นี่เองนะครับผมต้องบอกเลยว่า challenge นี้เอาคะแนนสายรุ้งค่อนข้างเยอะค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดใครได้ชอบอย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ